ชวบสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็ได้ฤกษ์นะฮะจะเอารถไปเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ หลังจากที่วิ่งเกินมานะฮะเกือบเกือบพันกิโลแล้วป่ะเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวคนเยอะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านแล้วนะฮะแปดโมงสี่สิบห้าพอดี โอ้ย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  ตอนแรกก็ว่ายังไม่อยากจะถ่ายนะ รอให้มันครบพันไปเลย แต่ก็ อืม ยังไงก็ต้องถ่ายก็ ถ่ายไปเลยแล้วกัน เมื่อวานนี้นะฮะ ฝนตก โอ้โห สุดยอดมากเลย ตกชนิดที่เรียกว่า พายุเลยอะ ไม่รู้ว่าคิวรถเยอะหรือเปล่า ปกติผมมันจะเปลี่ยนที่ ศูนย์ที่ต่างจังหวัดนะ ที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะฮะ ก็แล้วแต่ ถ้ามันสะดวกตรงไหนแล้วก็ณเวลานั้นอยู่ตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนั้นแหละ โอ้ ก็วันนี้มาแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่อง ก็ยังไม่ได้ไปเช็คนะฮะ ครบ หนึ่งหมื่น กิโล เพราะว่ายังไม่ถึง เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปผมยังไม่ได้เข้าศูนย์นะ ผมไปเปลี่ยนข้างนอกก็เป็นน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดากึ่งสังเคราะห์ธรรมดา แล้วมันก็ครบ ห้าพัน โลแล้ว ตอนนี้เลยมา เก้าร้อย กว่าโลนะฮะ ก็เลยต้อง ไปเปลี่ยน แต่บางคนเขาก็บอกว่า ใช้ถึงหมื่นโลได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยลองนะ เออ แต่นี่ผมก็ใช้เกินมา เก้าร้อย กว่าโลแล้ว ก็โอเคอยู่นะ เออ ยังไม่ค่อยมีอาการอะไร เวลาเราตื่นเช้าๆแบบเนี้ย เป็นไหม มีใครเป็นเหมือนผมมั่ง อย่าง อย่างแบบตื่นสัก ตีห้าครึ่ง หกโมงอย่างเงี้ย มันจะมีแบบอาการแบบปวดท้องอ่ะ ไม่ใช่แบบปวดท้องเข้าห้องน้ำนะ แบบ ปวดในท้องยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก ปวดแบบมวนๆท้องอ่ะ ปวดแบบหิวข้าวหรือแบบยังไงเนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนกัน เวลาตื่นเช้ามากๆเนี่ย คือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะ แต่คุยกับช่างที่ศูนย์ Honda มานะครับ เวลาเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องข้างนอกเนี่ยที่ไม่ใช่ศูนย์นะ เขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda เนี่ย ถ้าเกิดเปลี่ยนที่ศูนย์ Honda เนี่ย เขาจะมีการไล่อากาศออกก่อน เออ พวกฟองอากาศหรืออะไรเนี่ย อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะ แต่ข้างนอกเขาไม่มีไล่แบบนั้น มันเป็นผลดียังไงเหรอไล่อากาศออกไปเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ โอเคใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะฮะเดี๋ยวกลับออกมาจากศูนย์เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งเจอมาเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมไปทำธุระแถวศรีนครินทร์มานะ ช่วงสักก่อนเจ็ดโมงเนี่ยประมาณหกโมงสี่สิบห้า โอเคถึงแล้วนะครับ แวบ
โอ้ยงานนี้ต่อแล้วอะไรครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใหม่นะฮะตอนนี้ถึงแล้ว ก็สรุปว่านะครับผมมาแปดโมงครึ่งกว่าๆนะฮะ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับรอรับรถประมาณเที่ยงกว่าๆถึงบ่ายโมงนะเขาบอกให้ตีไปอย่างนี้นะ ก็ค่าเสียหายนะครับก็มีค่าแรงนะครับสี่ร้อยสี่สิบบาท น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้สี่สิบลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาท กรองน้ำมันเครื่องสองร้อยยี่สิบสี่บาท แหวนรองยี่สิบบาท ไส้กรองอากาศ สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะ รวมเบ็ดเสร็จนะครับก็อยู่ที่นี่ สามพันเก้าสิบเจ็ด บาท สำหรับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็โอเคนะถือว่าราคานี้ก็รับได้อยู่ โอ้โห แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสองร้อยบาทเนี่ย โอเคตอนนี้รถเราก็เสร็จแล้วนะครับโอ้โหฮะเดี๋ยวต้องมีใบรายจ่ายอีกเยอะเลยนะฮะ มีอะไรบ้างอ่ะต่อไปนะครับที่จะต้องไปทำนะฮะ นั่นก็คือ ลูกหมากกันโคลงนะครับซ้ายขวาเลยมันฉีกขาดนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบห้า หรือหกสิบแปด บาทเนี่ย แล้วก็ ลูกรอก กับสายพานนะครับ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็ ยางแท่นเครื่องด้านขวานะฮะซุด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่ตอนนี้หิวข้าว ไปละ โอ้ ครับ เดี๋ยวเอาใบผ่านให้เขาก่อน ครับ ครับผม มาตั้งแปดโมงครึ่งนิดๆนะฮะ ตอนนี้เที่ยง ทีแรกเขาบอกว่าบ่ายโมงนะครับ ประมาณบ่ายโมงครึ่ง แต่ทีนี้ผมไม่ล้างรถนะ ก็เลยเสร็จไวได้เที่ยง ถ้าล้างรถก็บ่ายโมงครึ่ง ช่วงนี้มีแต่รายจ่ายนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก อันนี้ก็เป็นกระป๋องน้ำมันเครื่องนะ ใช้สี่ลิตรนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะล้างรถเหมือนกันแหละ แต่ทีนี้ช่วงนี้ฝนมันตกนะ ก็เลยยังไม่ล้าง เดี๋ยวไปล้างเองก็ได้ นี่ถ้ารอล้างก็บ่ายโมงครึ่งอ่ะ ได้ออกมา เกิดล้างเสร็จแล้วออกมาฝนตกนี่ก็โอ้โห แย่เลย ก็เลยตัดสินใจไม่ล้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้นะครับ ผมไปทำธุระแถวศรีนครินทร์นะ แถวซีคอนศรีนครินทร์ ก็เป็นถนนสี่เลนแบบเนี้ย ผมก็อยู่เลนซ้ายนะ กำลังจะเทิร์นรถเข้าซีคอนนะครับ ก็มีรถกระบะอยู่ข้างหน้า เขากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยพอดี ทีนี้ข้างหน้าก็โล่งนะ เราก็ไม่ได้จี้เขานะ เว้นระยะไว้ห่างเลยแหละ ไม่เลี้ยวสักที เอื่อยเอื่อยวิ่งอยู่ประมาณยี่สิบอะ ไอเราเห็นแล้วก็เออเฮ้ยข้างหน้ามันโล่ง ก็เลยอ่ะ เบน จะเบนหัวรถออกไปหน่อยนึง ทีนี้ก็มองกระจกข้างขวาเนี่ย เจอ Honda เอช อาร์ วี นะฮะ ก็อยู่ข้างหลังผมประมาณห่างกันประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เมตรเนี่ย เขาน่าจะเร่งมาพอดีเลย ผมก็ช่วงจังหวะเลี้ยวหัวรถออกไปนิดนึง โอ้โห ก็เห็นเขามาเร่งมาก็เลยเบรก ทีนี้เขาก็บีบแตรใส่ พอบีบแตรใส่เสร็จก็นึกว่าไม่มีอะไร ผมก็ไปต่อกำลังจะขึ้นเทิร์นเลี้ยวเข้าซีคอน คราวนี้เขาก็ขับมาจอดเทียบข้างๆเลยนะ <laughs> แล้วก็บีบแตรปิ้งหนึ่ง ผมก็หันไปมองเหมือนกัน แต่ทีนี้ฟิล์มเขาอะดำ ผมมองไม่เห็นเขา แต่เขาน่าจะมองเห็นผมนั่นแหละ เออ แล้วเขาก็ไปเลย <laughs> พอดียังไม่ได้ พอดียังไม่ได้ทันยกมือขอโทษเลยนะ เขาก็ไปเลย ก็เนี่ยแหละฮะ ขับรถไม่ค่อยได้โดนบีบแตรแบบนี้นะ ก็เพิ่งโดนนะ ก็รู้สึกเสียเซลล์ไปนิดๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ใจเย็นๆกันไว้นะครับ สมัยนี้ เย็นได้เย็นนะ แต่เราก็ไม่ได้เลี้ยวแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เกินเส้นออกไปนิดนึงนะ แค่โผล่หัวรถออกไปนิดนึงเนี่ย ประมาณตรงเส้นปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า ก็เนี่ยนะครับ ขับไปคุยกันไปนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็วันนี้ก็ให้ดูนะฮะว่าวันนี้ไปทำอะไรกันมาบ้างนะสำหรับผมนะฮะผมอ่ะอย่าลืมนะฮะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ นาซีวิงนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็อ่าจะเอารถฟอร์ดมาวิ่งทดสอบอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนดีนะฮะ อาจจะไปประจวบก็ได้นะ เร็วๆนี้นะครับ ห่างหายจากประจวบมาพอสมควรแล้ว เมื่อก่อนนี้ไปบ่อยๆนะครับ ก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะเอารถฟอร์ดรุ่นไหนก็ได้นะ ไปวิ่งทดลองขับที่ประจวบนะครับ โอเค คอยติดตามกันดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ